กับวันนี้มา เตรียมการ อันนี้หน่อของอะไรครับ
ของ รถเจมครับผม
รสจิ
รถเจม
โรสเจมนะครับ
ครับผม
เอามาต่อ
กราฟครับผม
มากราฟ
ครับผม
หัวนะครับเดี๋ยวมาถึงก็วางปั๊บเลยนี่ต้องมี
ก็ว่า ก็ กลมๆนี่ครับผมสองกลมเนี่ย ต่อกับหนอให้เขาวางให้มันตรงกัน
อ๋อ
ก็ ตรงมั่งไม่ตรงมั่งมันก็ติดครับผม
เอาง่ายๆเลย
<laughs> ครับผม
หนาไหนก็นิยมต่อ
ก็ได้ตลอดครับผม แต่ถ้าอากาศฝน ชื้นๆหน่อยนึงก็ไม่นิยมครับผมคาเทป
อันนี้เอาลองด้วยเทป
ครับผมไม่ให้คาติดหัวไม้ครับผมเวลาเขาจะถอดออกยากครับผม
อ๋ออันนี้แปะ
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็
มาทับ
วางตรงกลางไปเลยก็ดึง
ทำจักทีอีกสองทีเดียว
ทีเดียวครับผม ครับผม
บางเจ้าก็สองทีเนาะ
ใช่แต่อันนี้แค่ทีเดียวก็อยู่ครับผม
อ๋อ
ก็เอาเทปที่มันแบบมาตรฐานหน่อยนึงก็3 วันเราก็มาเกะเทปออก ก็
ทำมันแก้เทปออก
ติดกันครับผมครับก็ประสานงานก็รอให้เขา
เพราะ
ใหญ่หน่อยนึงก็โอเคแล้ว
ไอ้น้ำท่าแล้วก็ลดปกติข้างล่าง
ครับผม
อ๋อแล้วก็ถอนออก
ครับ ครับผม
เราก็ถอดออก
ครับ
อันนี้ก็สักกี่วันจำหน่ายได้ เพราะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับผมเดือนหนึ่ง
อ๋อให้รู้ว่าติดชัวร์
ติดชัวร์แล้วก็โตประมาณ3 เซน4 เซน
อ๋ออันนี้ประมาณเซนกว่าๆเนาะ
ครับผม อันนี้ก็เซนกว่าๆครับผม
อ๋อประมาณ 3 เซน
ก็เดือน 2เดือนครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะ ให้เขาใหญ่ขนาดไหนถ้าเราเขาใหญ่ราคาเขาก็แพงขึ้น ครับผม
อันนี้อะไรนะชื่ออะไรอีกทีนะ
สยาม
อันนี้ใช่ไหม
รถเจียมครับผม
เนี่ยรถเจม
ครับผมรถเจียม
ถ้าทัก3 เซนเนี่ยไอ้นี่ประมาณเท่าไหร่ไอ้พันเนี่ย
ก็อยู่ประมาณ
ประมาณจักร้อย
300
300
ครับผม
แต่ก็ยังนิยมอยู่เนาะ
ก็ยังนิยมอยู่ครับผม
โอเคครับหัวอันนี้หัวขนาดนี้ก็เริ่มขายแล้วได้เนาะจำหน่ายได้เนาะ
แต่ต้อง ครับผม
ใช่ อันนี้ก็เริ่มทำประมาณนี้ก็จำหน่ายได้
ครับผมแต่ยอดไม้ยังต้องเดินให้สวยครับผมตอนนี้ยอดยังไม่เดินครับผม
เนาะ ต้องเดิน หมายถึงยังไม่ติด
ครับผม
ดีเท่าไหร่
ยังไม่ติดดีความติดอะก็ติดแล้วแต่เขายังไม่ออกยอดแต่เขาออกยอดเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับผม
อ๋อ
ฟูเขาจะออกยอดเขาจะตั้งชีตรงครับผม
อ๋อ ตั้งชื่ออันนี้แบบยังง้อยๆอยู่ไหม
ครับผมยังไงน้อยอยู่ยังเช้าๆอยู่ครับผม
<laughs> ยังเช้าๆ
ครับผม
อ๋อนี่คือติดแล้ว
ครับผม
สนใจก็มาซื้อมาหา
ครับ
ก็สวนคุณลุง
ครับผม
อยู่กันไหนเนาะ
อยู่ล้นตะโกครับ
นนตะโก
หลุมตำบลหลุมเขา
ลุ่มเขาอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ครับผม ครับ
ครับ ครับ
0801523053
ครับยินดีสนใจก็มาติดต่อได้ครับทางเบอร์โทรศัพท์หรือเพจของสวน
ครับผม สวนสุพจน์แคคตัส
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ